สวัสดีครับ ผมเมธีนะครับ ขณะนี้อุปโลกตัวเองขึ้นมาเป็นโฆษกของ สมาคมเครือข่ายสมาชิก ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ เรียกว่า Self Proclaim แล้ว <laughs> วันนี้เนี่ยครับจะมาแนะนำวิธีการสมัครนะครับ เข้าไปศึกษาในคอร์สหลักสูตรเสริมทักษะความรู้ให้กับครูกับ Digital Workforce ร่วมกับสมาคมสคชพคของเราจัดขึ้นมานะครับผมนะเบื้องต้นนะครับก็คือมันจะจากหน้าจอนะครับจะเห็นอยู่ว่ามันมีลิงก์ตรงนี้อยู่นะครับ เรากด อันนี้คือจะแนะนำในรูปแบบของมือถือนะครับ เริ่มกันเลย กดเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ นะ มันก็จะมีโปรแกรมเป็นแอปพลิเคชันสำหรับกรอกแบบฟอร์มขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นว่า DWF หรือ Digital Workforce นะครับ เป็น Student Enrollment Form นะครับ ก็คือแบบฟอร์มในการสมัครนะ โอเค มาที่ช่องแรกเลยนะครับ วิธีการง่ายๆครับ เราแค่กรอกลงไป การกรอกที่ว่าเนี่ยก็คือเราพิมพ์ข้อมูลของเราลงไปนะครับเหมือนกับการ สมัครงานนะครับ หรือว่าสมัครเรียนประมาณนี้นะครับ อันแรกช่องแรก first name จะเห็นว่ามีดอกจันอยู่นะครับ ดอกจันสีแดงๆ ตรงช่องไหนที่มันมีดอกจันแสดงว่าเป็นช่องที่จะต้องใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ เว้นไม่ได้ข้ามไม่ได้ว่าอย่างนั้น เบื้องต้นใส่เข้าไปครับผม ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะดีลกับ อาจารย์ ที่เป็นฝรั่งนะครับ หรือเป็น foreigner นะ เพิ่มเข้าไปชื่อผม Mathee นะครับ middle name ชื่อกลางใครมีหรือใครอยากจะใส่ ชื่ออะไรเนี่ยก็สุดแท้แล้วแต่นะครับผมนะ นามสกุลใบ โสพล นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ0ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค อีเมลนะครับผม อีเมลก็ใส่เข้าไป นี่ อย่างนี้ โอเค address ที่อยู่อาศัยนะครับ เป็นที่พักของเรานะครับผมเนาะ อันนี้ก็ใส่เป็น ผมขออนุญาตใส่เป็น BKK อย่างนี้นะครับอ๋อไม่ใช่สิ ที่อยู่เนี่ยก็จะมี เลขนะครับ เลข ที่ With 93 นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะ B K B N G C H A K แล้วก็ พระโขนง แล้วก็แบงคอก กรุงเทพอย่างนี้นะ โอเค คร่าวๆครับ เอาเป็นตามที่เรา สะดวกแต่แนะนำว่าให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หากท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าที่อยู่ทางภาษาอังกฤษ หรือชื่อภาษาอังกฤษของเราเนี่ย สะกดยังไงเขียนยังไง ลองใช้ Google ลองใช้เทคโนโลยีลอง search ดูนะครับผม โอเค ลำดับต่อมาก็คือเรื่องของ gender นะครับ ผมขออันนี้เนี่ยขออนุญาตนะครับโอเค ผมก็สนับสนุนในเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะครับ แต่ขอให้เรายึดเอาตามโครโมโซม XX กับ XY แค่นี้ก่อนนะครับ โอเค Date of birth นะครับ วันเดือนปีเกิดอะไรใส่เข้าไป จัดไป นี่ อย่างนี้ นี่ Marital status นะครับ แต่งงานแล้ว โสดอยู่ เป็นม่ายหรือว่าหย่าร้างนะครับก็ว่ากันไปเนาะ สัญชาติ อันนี้ไทย High level of education นะครับ ก็เลือกเอาครับผม ของผมเป็น college นะครับ Institute เป็น SU โอเค ให้เกียรติเขาหน่อยนึง RANG SIT University โอเค ส่วนตรงนี้เว้นว่างไปก็ได้ครับ Member นะครับ ช่องนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ตัวนี้นะครับจะเป็นการอัปโหลดตัว Identity นะครับ ก็คือตัวเอกสารหลักฐานในการ แสดงตัวตนของเราก็คือ ภาพของบัตรประชาชน นะครับ โอเค เนาะ มาดูที่ตรงนี้นิดนึง อย่างนี้ โอเค แล้วเราก็กด done เข้าไป
In 150 meters,
มันก็จะส่งอัปโหลด ภาพขึ้นไปนะครับผม โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้ว ใช่ช่องต่อมาก็คือ name of school and address that teaching นะครับ อันนี้ก็คือหมายถึง ชื่อของโรงเรียนที่เราสอนอยู่นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใส่ไปเป็นสคชพคนะครับ ของท่านเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ไหนนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับที่อยู่ตรงไหน พยายามใส่ให้ครบถ้วนนะครับ ให้มากที่สุด ถ้าสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ถามกับคนที่แนะนำท่านมาได้นะครับผม สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมก็คือตรงส่วนนี้ในช่องตรงนี้ให้ติ๊กตรงนี้ไปด้วยว่า I am not robot นะครับ เพื่อยืนยันว่าที่เราใส่ข้อมูลไปเนี่ยเป็นตัวตนของเราจริงๆ ไม่ใช่หุ่นยนต์มาสั่งนะครับ incomplete what happened อ๋อ value for field is required ก็คือยังจำเป็นต้องใช้ งั้นก็ใส่เป็น 000 ไปก็ได้ครับ ลองดู โอเค ถ้าขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับ แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยได้ สมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ส่งรายละเอียดส่งคือแจ้งกับทางผู้ที่แนะนำท่านมาอีกทีหนึ่งเพื่อให้ทางเราเนี่ยได้ทราบว่าโอเคมีใครสมัครบ้างนะครับ สมัครมาถึงไหนแล้วเพื่อได้ติดตามกันนะครับผม แล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับว่าคอร์สนี้นะครับทางสมาคมสคชพคของเราและ Digital Workforce ร่วมกับ ขออภัย เป็นสมาคมสคชพค และ มูลนิธินาคราชนะครับ จังหวัดเชียงรายเนี่ยได้ จะเรียกว่าไงเนี่ย ลงทุนนะครับ ให้ครูเนี่ยได้มา เสริมสร้างทักษะเรียนรู้นะครับหลักสูตรเพื่อทำงานกับ เพื่อทำงานสร้างรายได้เสริมนอกเวลาราชการนะครับผมก็คือเป็นความร่วมมือของทั้ง พามาให้โดยปกตินะครับ คอร์สพวกนี้นะครับถ้าเกิดเป็นนักเรียนเนี่ยจะอยู่หมายถึงว่าถ้าเป็น นักเรียนนักศึกษาเนี่ยครับมูลค่ามันจะอยู่ที่ 35,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับในคอร์สตรงนี้นะครับทาง สมาคมแล้วก็มูลนิธินะครับได้ร่วมจัดทำมาให้เนี่ยเขาเรียกว่าสปอนเซอร์มาให้เนี่ยเป็น 10,000 ที่นะครับเพราะฉะนั้นคิดแล้วรวมมูลค่าเนี่ยก็หลายร้อยล้านบาทนะครับผมยังไงเนี่ยขอให้ คุณครูทุกท่านนะครับเรามาย้อนวัยกัน เป็นเด็กนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า unlearn ก็คือ ถอยเอาสิ่งที่ เราเคยเรียนเคยรู้มาเนี่ยลืมมันไปก่อนแล้วเรามาเริ่มเรียนรู้กันใหม่เรียนรู้ skill ใหม่ๆความรู้ใหม่ๆภาษาอังกฤษแบบ Business English นะครับเพื่อให้เราเนี่ยมีทักษะมีความรู้นะครับด้านที่1เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ทำงานรับงานที่มีความต้องการจากต่างประเทศได้นะครับเราถึงต้องมีการสื่อสารที่ดีพอนะครับอย่างที่2เนี่ย Business English ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปถ่ายทอดให้กับ นักเรียนที่ เรารักได้นะครับ ให้เขาเนี่ยมีความรู้มีอะไรตรงนี้เนี่ยผมถือว่ามันสุดยอดมากๆเลย มันเป็นคุณประโยชน์กับทั้งตัวครูอาจารย์เองแล้วก็ให้กับ นักเรียนนักศึกษารวมถึงประเทศชาติเราด้วยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้เนี่ยครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สนะครับผมยังไงขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของสคชพค แล้วพบกับผมในครั้งต่อไปในโอกาสถัดไป ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ